ฮะ เพลงแรกอะไร เพลงที่สอง เจ้าก็จีบเอาตามโปรโมทนะเพลงที่สาม ฮะ กขคไม่ใช่เพลงโปรโมท ใช่สิ โอ้เพลงที่สี่ ฮะ รักหนึ่งคำจดจำตลอดไปเพลงที่ห้า เอามีแค่ห้าเพลงเหรอวะ นี่เข้าใจว่าออกซิงเกิลมาเยอะมากเลยนะ เอามีแค่ห้าเพลงเหรอเอาเดี๋ยวค่อยมาออกเพิ่มแล้วกัน ฮะ เออลืมเพียงไว้ได้ไง เพียงต่อจากอะไรเพียงกับใช่สี่พร้อมกันเนาะใช่ไหม อัลบั้มลิเซนนะฮะตอนนั้นนะ ตอนนี้มีแต่ลิจ่ายสดนะครับไม่มีเซ็นนะฮะ อ่ะไปฟังซิงเกิลที่สองในชีวิตนี้แล้วกันชอบก็จีบฮะ มีเซอร์ไพรส์เขาเหรอ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
โอ้
Happy birthday
โอ้ มีความเซอร์ไพรส์หลายรอบเนาะ
to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
เอาขอเสียงปรบมือกับน้องไอซ์
Happy birthday to you.
ขึ้นมาขึ้นมา โอ้โห ไม่ได้เจอนานเว้ย
สูงขึ้นมาครับ
<laughs> สูงเท่าเดิมหรือสูงขึ้น
สูงขึ้นเลย
อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสองแล้ว
ยี่สิบสองแล้ว
ใช่
คือนี่ต้องเล่าให้ฟังนะน้องเนี่ยคือตอนแรกลิถามน้องว่าน้องเรียนสายอะไรสายอะไรนะ
สายตลอดนะ
ไม่ใช่สายสายคำสายศิลป์ใช่ไหม
อ๋อไม่มีสายเลยนานาชาติ
เออเออเออนั่นแหละน้องเรียนนานาชาติแล้วก็น้องมาปรึกษาด้วยว่าเนี่ยพี่ผมอยากเป็นหมอ นี่ก็แบบไอ้บ้า คนเรียนนานาชาติที่ไหนมาสอบหมอส่วนใหญ่เขาเป็นสายภาษากันใช่ไหมฮะเขาแบบจะเก่งภาษากันน้องก็มาถามเนี่ยผมจะอ่านหนังสือยังไงอย่างงู้นอย่างนี้ไงคือนึกว่าถามเล่นไงตอนนั้นคือไม่คิดว่าจริงจังเพราะว่าตอนที่พี่เข้าบ้านเดอะสตาร์พี่เอาหนังสือหมอเข้ามาด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นชิ้นเป็นปึ้กเลย
ตอนนั้นนี่เอาหนังสือมาด้วยหนังสือมาอ่านด้วยเพราะว่านี่ต้องกลับไปสอบเสร็จปุ๊บน้องก็มาถามว่าเนี่ยพี่อันนี้มันแปลว่าอะไรนี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ยผมอยากสอบหมออะไรเงี้ยคือคือพูดคิดว่าพูดเล่นไงแล้วแบบจะบ้าเหรอมันไม่ได้สอบกันง่ายๆนะเว้ยอะไรเงี้ยคนเก่งเท่านั้นหรอกที่ได้เป็นหมอ ผมล้อเล่นอันนี้ไม่ได้พูดอันนี้ไม่ได้พูดคือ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 ไม่คิดว่าจะจริงจังปรากฏว่า เอาวะ ลิศหลังจากลิศลาวงการไป สอบติดหมอวะ อ่า เก่งแท้ วันนี้มามามาทำไม
พอดีเดินผ่านแล้วเขาเรียกเข้ามา
เดินผ่าน เอาละ
ใช่
ไม่ใช่มาหาลิศหรือเปล่า
ใช่มาหาทุกคนแต่ว่ามาอวยพรวันเกิดคนบางคนแถวนี้
แล้ว
ใช่
นี่หนึ่งในแก๊งอสรพิษนะฮะ งูน้อยของเรา ไม่รู้โตหรือยัง ตอนนี้โตแล้วนะตอนนั้นอายุสิบห้าใช่ไหม
ใช่ครับ
เออรู้จักตั้งแต่สิบห้า สิบห้ามันก็ตัวเท่านี้แหละ ยี่สิบสองมันก็ตัวเท่านี้ มึงไม่โตขึ้นเลยนะ ดูพี่เป็นตัวอย่างสิ เล็กอยู่ยังไงก็เล็กอยู่อย่างนั้น ตัวนะฮะ อ่ะ อ่ะให้ให้อวยพรอวยพรวันเกิดหน่อยเร็ว
ก็ ปีนี้ก็ยี่สิบหกแล้วเนาะ
เก๋เก๋ ฮะ
ยี่สิบหกแล้วนะ ครับผมเลขหกลงท้ายนะครับ
ฮะ โอ้ย มันไม่ต้องมารอปีนี้หรอก เลขหกก็มีอยู่ตลอดอยู่แล้ว หมายถึงว่าเกิดเดือนหกไงฮะคือทุกปีวันเกิดมันก็ต้องผ่านเดือนเป็นเดือนหกมาตลอด ใช่ครับอืม
ไม่แต่ที่สำคัญคือ The Star หกวันนี้ลงท้ายเลขหก ผม
อ๋อหมายอ๋อเมื่อกี้หมายถึงเดือนสตาร์หกแล้ว
ใช่
เอาโทษทีโทษทีพี่คิดไปเอง
แล้ว แล้วก็ขึ้นขึ้นต้นเนี่ย แล้วขึ้นต้นเนี่ยขึ้นต้นในเลขสอง
ครับ
ผมเบอร์สอง
อ๋อ มันเป็นสสป่ะเนี่ยหาเสียงกันมาเนี่ย
ไม่สองบวกหกเป็นเท่าไหร่ครับ
อ๋อเออมันก็ขยันคิดเรื่องราวเนาะ เออทำการบ้านมาให้พี่
ใช่
นี่คือคำอวยพรที่ไม่สองบวกหกเป็นแปด
ไม่ ไม่ไงก็วันนี้เป็นวันดีไงครับ
เอาวันนี้วันดีครับ
ใช่ก็อยากให้
ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้
ไม่อ่ะล่วงหน้าไง
อ่าล่วงหน้าอ่ะย้อนหลังหรือเปล่า มีมีใครบีบน้องมาก่อนหรือเปล่าฮะ ฮะอ่ะ
ไม่ก็ขอให้พี่ฤทธิ์มีความสุขมากแล้วก็
ครับต้อง
ใกล้จะจบแล้ว
ยกมือไหว้ไหมฮะ
นะ
ครับ
ครับผมนะแม่ไม่ดีมาก
อ่ะ
น้องอวยพรพี่โอเค
อ๋อครับ
ใช่ขอให้พี่ฤทธิ์ อยู่กับแฟนคลับที่น่ารักทุกคนแบบนี้ไปเรื่อยๆตลอดไปนะครับผมไม่ว่าจะเลขสองเลขสาม
ครับ ครับ
สามสิบสี่สิบห้าสิบนะ
เดี๋ยวคือถ้าสี่สิบเนี่ยพี่ยังอยู่กับเขานะแต่เขาเนี่ย
ดูสิพี่เป็นหมอพี่ก็ต้องดูแลรักษาเขาได้สิครับ
อ๋อ ลืมไปว่าเป็นอายุรแพทย์ ดูแลผู้สูงอายุ ล้อเล่น
เห็นแต่วัยรุ่นไหนคนแก่ไม่เห็นมีเลย
โอ้ยไอ้นี่ก็ขยันเอาใจ หิ้วกลับบ้านไปเลยไป
ครับก็
ฮะ
ขอให้พี่ฤทธิ์ประสบความสำเร็จ
ครับ
ขอให้มีคนไข้ที่น่ารักแล้วก็เป็นคุณหมอที่น่ารักดูแลคนไข้ดีๆไปตลอดนะครับ
ครับ
ใช่แล้วก็วันไหนผมเข้าไปหาก็ดูแลดีๆด้วยนะ
คือจะป่วยเหรอหรืออะไร <laughs> มาเยี่ยมมาเยี่ยม
ไม่ก็มาเยี่ยมไงครับ
อ่า
พี่ฤทธิ์ป่วยเหรอ
เอา หมายถึงมันมาเยี่ยมสารทุกข์สุขดิบ
อ๋อ
อ่า
ใช่
โอเค
คิดถึงพี่มาก
จ้าขอบคุณมากครับ มาไม่บอกเลยนะ
ส่งส่งไลน์มาแล้ว
อ๋อเซอร์ไพรส์
ส่งส่งไลน์มาแล้วแต่พี่อยู่ในนี้ไง
เอ้าเออลืมดูไลน์เลย ขอบคุณน้องไอมากครับขอบคุณคร
ครับขอบัคุณครับ
บ
รอฟังเพลงอยู่
เพลงอะไรเล่าอ๋อฟังที่นี่เหรออ๋อเออพลาดก็ไปฟังเพลงอะไรวะ อ๋อถ่ายรูป ได้ฮะ ไม่เคยถ่ายกับพี่เหรอ มันรูปเก่าๆมือถือมีไหม อ๋อ
แฟนคลับถ่ายรูปร่วมกัน
เดี๋ยวนั่งนี่